สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องสาวโบสายลุย เด้อ เบิ่งรถเกี่ยวมาแล้ว
โอ้
ฝ่าวนี่ ลำดากคอยนี่ล่ะ เกี่ยวเร็วๆเกี่ยวเร็วๆเออแต่ฝั่งข้างๆนี่มันเหลือเยอะเนาะ ไผโทรมาล่ะบัดนี้ ฮัลโหลจ้า ค่ะ ค่ะสภแคนดงค่ะ <laughs> โอ้จาระเคลียร์
ใช่
<laughs> จ้า จ้า รถเกี่ยวไหนว่างยังไม่มีคนจอง ยังไม่มีคนจอง โอ้ แถวนั้นไม่มีรถเกี่ยวบ่ มันเกี่ยวมันเกี่ยวที่บ้านหนึ่งคันอีกคันหนึ่งยังไม่มาจากอุบลเลย ว่า นู้น มันมีเกี่ยวแถวบ้านอะเยอะจ้ะ จ้ะ ได้ อ๋อ อันนี้แถวบ้านก็สุกเยอะมากเลย ต่อคิวกันเต็มอ่ะ โอ้แถวที่นี่ก็แบบเริ่มสุกเริ่มอันนี้แล้วบ้านข้าวหนูอ่ะมันกระเมาะหมดแล้วอ่ะ <laughs> สงสัยต้องไปเอารถเกี่ยวอีกคันหนึ่งละ <laughs> นี่วางแผนกับเจ๊ใหญ่แล้วว่าจะออกรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งเดี๋ยวหนูขับเจ๊ใหญ่ก็ขุดคันนา <laughs> เดี๋ยวเอาเจ๊นันไปขับรถดำนี่
แค่นั้นขุดขนาดยังคือก็บ่
<laughs> ครบทีมพอดีมันไม่มีรถเกี่ยวอ่ะ โอ้ รถเกี่ยวกลับมาแล้วไปไหนยากพี่ จ๊ะ ของอะเยอะมากพี่วุ้นแบบ มันใหญ่อะ หนูไปแบบ เยอะมากของอะมันใหญ่ไง
ไปแบบกระทันหัน
หนูไปแบบกระทันหันเพราะว่ารถเกี่ยวมาเมื่อวานตอนเย็นเดี๋ยวไม่มีเวลาไป
เห็นไหมวันนี้อ่ะมานา
ใช่ จ้าจ้าอันนี้พี่อยู่ไหนจ๊ะ หารถเกี่ยวป่ะจ๊ะ อ๋อ จ้าเดี๋ยวแค่นี้เลยจ้ะ อ่าสวัสดีค่ะ เจอคนเด่นคนดังคงลือ ดูนะคะ
อย่าหาทำอย่าหาทำ
ก็คลิปนี้นะคะ ประกาศหารถเกี่ยวนะคะ พอดีพี่ตีโทรมาตามหารถเกี่ยวหาไปเกี่ยวข้าวที่เอ่อมหาสารคามนะคะ มันไม่มีรถเกี่ยวนะคะ
ไปออกรถไหม
ส่วนรถรถนุ่นก็ต่อคิวยาวเหยียดตอนนี้ค่ะ มีตอนนี้รถมาคันเดียวนะคะ มาแค่ตู้แอร์เนาะอีกคันหนึ่งยังไม่มา
ติดงานอยู่คันหนึ่ง
ตอนนี้เราก็ผลัดกันเกี่ยวนะคะ ให้เจ๊ใหญ่เกี่ยวบ้างนะคะ มันมันต้องก้มตลอดไหมมันก็ปวดหลัง แล้วนุ่นปวดท้องด้วย ก็เลยต้อง ผลัดผลัดกันนะคะ เดี๋ยวเจ๊ใหญ่ก็จะไปขับ รถดัมคันน้อยๆนะคะ เจ้าไปโบกรถให้ข่อยแน่ข่อยจะขยับรถมานานี้
ก็ดูรถดับนะ
เออ ขยับมานานี้ อ่ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปวดเอว เฮ้ย ปวดคัก
มันโหบนะ
โอ้ย จำเป็นต้องเขียนคิ้วทาปากไหมมานะ
จำเป็นมากๆค่ะ
<laughs> จำเป็นมากๆนะคะ <sighs> ต่อไปโบก็จะ ให้น้องเอาเขาไปขายแล้วก็สิ ไปเอ่อ ขับรถดำปิกอัพเนาะจ้ะ ถ้าเกี่ยวนานี้เสร็จนะ เนี่ยภารกิจใหม่นะคะ ลุย ลุยกัน รถเกี่ยวกับหายากยากพี่น้อง งานเต็มยันเหยียดแล้วตอนนี้ เราจะไปขยับรถดำนะคะ เบิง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  <coughs> เจอคนเด่นของเรา ขยับมาได้ปะ
ได้ ไปแค่นี้แหละเดี๋ยวมัดคน <laughs> แป๊บเดียว
โอ้ อย่างเยอะเลยได้นี่จ้ะกินได้หลายวัน
หลายตัวครับ
กี่ตัวจ้ะ
วัว เก้าตัวควายสิบตัวครับ
โอ้ วันเดียวแค่นั้นแหละหนูว่า อัดไว้เยอะๆจ้ะ
เยอะอยู่ครับฟาง
ไปไหนวะ
รถตรงรถปิกอัพน่ะมันแคบ
ไปว่าได้
เดี๋ยวให้ตารถไถแกออกก่อน ให้รถไถให้รถปิกอัพมาอยู่ตรงนี้
ดูมือแล้วกดปุ่มสตาร์ทรุ่นใหม่
รุ่นใหม่บ่
เอองูเจบัตรตี
โรบคอปคู่ใจสาวนุ่น สาวนุ่นสาวนุ่น สาวนุ่นบ่าวนุ่น มา เจอคนเด่นคนดังของเรา ถึงจะเริ่ม ไม่สงสารสักหน่อย อ้อ จอดนี่ล่ะ แอบอีกบ่ได้บ่ ชิดอีกหน่อยไม่ได้บ่ เดี๋ยวขอตัวไปโบกรถให้น้องก่อนเด้อจ้ะ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสาวโบสายลุยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า